สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ สาระดีกีฬาดัง วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆ จากวงการลูกยางอาเซียนมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลไทยเวียดนามห้ามพลาด ล่าสุด แฟนๆ ชาวเวียดนามถึงกับแห่กันมาคอมเมนต์อย่างล้นหลาม หลังมีข่าวด่วนว่า ดาวกัตติกา แก้วพิน หัวเสาตัวเก่าทีมชาติไทย ถูกเรียกตัวกลับชุดใหญ่แบบเร่งด่วน ทั้งหมดเกิดขึ้น หลังจากกัตติกาโชว์ฟอร์มสุดแจ่มในศึก VTV Cup สองพันยี่สิบห้า ที่เวียดนาม จนโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไก่ ต้องเรียกตัวกลับทันที เพื่อเตรียมลุยศึก VNL สัปดาห์ที่ สาม ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่า กัตติกาจะไม่สามารถลงเล่นให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไทยต่อใน VTV Cup ได้แล้ว และเมื่อคืนที่ผ่านมา เธอได้ขึ้นเครื่องบินกลับไทยทันทีแบบไม่รอช้า ข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนวอลเลย์บอลไทยอย่างมาก แต่รู้ไหมคะ ใครที่ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ใช่ค่ะ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ข่าวของเพจวอลเลย์บอลชื่อดังของเวียดนาม ทั้งชม ทั้งอึ้ง ทั้งเสียดาย และบางคนถึงกับบอกว่า นี่แหละ คือระดับที่พวกเราต้องก้าวข้ามให้ได้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันเลยค่ะ ว่าคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะว่ายังไงบ้าง มีทั้งเสียงชื่นชมกติกา วิเคราะห์แท็กติกทีมไทย ไปจนถึงเปรียบเทียบทีมเวียดนามกับไทยแบบถึงพริกถึงขิง อย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ คลิกฟังต่อได้เลยในช่วงถัดไป แล้วมาดูกันค่ะว่าแฟนวอลเลย์เวียดนาม คิดยังไงกับการคัมแบ็กของดาวกัตติกา คอมเมนต์แรกจากคุณเล่ยุยขัง เขาแอบแซวเบาๆค่ะ อยู่ฝั่งนี้ก็ต้องแบกทีมแทบตาย แต่พอย้ายไปโน่นก็ได้แค่นั่งสำรอง โอ้ยคอมเมนต์นี้จิกนิดๆแต่น่ารักนะคะ <laughs> ส่วนคนนี้ คุณฮิวจีฟาน มาคอมเมนต์ต่อเลยค่ะ แอบบอกว่าคุณยังไม่รู้เจตนาลึกๆของไทยหรอก มีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าไทยกำลังวางหมากกลับมาแก้เกมใน VNL โอ้โห คนนี้ ลิเลมิง มาแบบตรงๆเลยค่ะ บอกว่าก็ตัวเตี้ยแบบนี้จะให้ไปตบใน VNL ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวพวกยุโรปสูงๆเขายกบล็อกใส่หัวพอดี โถ ใจเย็นก่อนนะ ความสูงอาจแพ้ แต่ใจสู้กับประสบการณ์ของพี่ดาวก็ไม่ธรรมดานะคะ คอมเมนต์นี้น่ารักมากเลยค่ะ มาจากคุณโกเทียนลำ เขาแอบตั้งคำถามขำๆว่า นี่คือพอได้ลงเล่น VTV Cup แล้วโค้ชไทยเพิ่งเห็นว่าพี่ดาวเล่นดีเหรอคะ แล้วก็รีบเรียกตัวกลับทันทีเลย แบบบินข้ามคืนเลยนะ แถมยังปิดท้ายได้น่ารักมากๆค่ะงั้นน้องกัตติกาต้องขอบคุณเวียดนามเยอะๆเลยนะ โอ้ยคอมเมนต์นี้นอกจากจะขำๆแล้วยังแอบอบอุ่นด้วยนะคะ คือเหมือนแฟนเวียดนามก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเวทีให้ที่ดาวได้เปล่งประกายอีกครั้งค่ะ คอมเมนต์นี้แซวแรงแต่น่ารักมากเลยค่ะ คุณตรุงดีลุงตุงบอกว่า ทีมชาติไทยเนี่ยขาดคนหนักมากหรือเปล่า ถึงต้องเรียกตัวกลับกันแบบนี้ ตามด้วยอิโมจิขำสองอันรวดเลยค่ะ คืออ่านแล้วแอบหลุดหัวเราะเลยอะ แล้วคุณพุงเทก็มาเสริมทับความขำต่อเลยค่ะ ตอบกลับแบบเนียนๆว่า ก็คงขาดจริงๆแหละถึงต้องรีบเรียกกลับแบบนั้น <laughs> บอกเลยค่ะว่าคู่นี้เม้นกันได้จังหวะเป๊ะมาก เหมือนคุยกันหน้าร้านชานมอะแฟนเวียดนามนี่เขามีอารมณ์ขันกันจริง ๆ เลยเนาะ วิคอมเมนต์นี้มาแรงเลยค่ะ จากคุณแอนดี้เหงียน เขาเขียนแบบไม่พอใจสุดๆเลย ว่าไปให้พ้นพ้นตาเลยเถอะ ตอนแข่งกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนาม ยังแสดงท่าทีไม่ให้เกียรติเลย แถมยังประชดปิดท้ายแบบเผ็ดมากว่า ถ้าได้เป็นตัวจริงในทีมไทยนะ ขอให้โดนลูกตบใส่หน้า หนึ่งร้อยเอ็ด ทีเลย เอาให้สะสม โอ้ย แรงแต่แฝงความคับข้องใจสุดๆ เลยใช่ไหมคะ คนนี้คุณฮวงอันมาคอมเมนต์แบบจริงจังเลยค่ะ เขาบอกว่า ถ้าทีมชาติไทยไม่มีกัตติกานะ โอกาสหลุดจาก top four ก็มีเหมือนกันนะ เงงฟังแล้วก็รู้เลยว่าเขาตามดูฟอร์มทีมไทยจริง ๆ นะคะ เพราะพี่ดาวกัตติกาเนี่ย ถือว่าเป็นหัวเสาที่พออยู่ในสนามเมื่อไหร่ทีมไทยก็ดูนิ่งขึ้น เกมก็ไหลลื่นขึ้นเมื่อนั้นเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ตบแรงนะ แต่ยังมีจังหวะที่ช่วยให้ทีมเซตเกมได้ดีด้วย บางทีแฟนวอลเลย์เวียดนามก็ไม่ได้แค่แซวอย่างเดียวนะคะ แต่เขาก็จับตามองทีมไทยในเชิงเทคนิคอยู่เหมือนกันเลยล่ะ คอมเมนต์นี้เขามาแบบวิเคราะห์เลยค่ะ บอกว่ารายการ VTV Cup มันเป็นรายการเล็กนะคะ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะงั้นไทยถึงส่งชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาแข่งก็เข้าใจได้ แล้วก็เสริมว่า VNL น่ะ ใหญ่กว่าเยอะ แถมสำคัญระดับโลกเลยด้วย <laughs> โอ้ย คอมเมนต์นี้นะคะ แอดอ่านแล้วหลุดขำเลยค่ะ เขาแซวแบบแรงแต่น่ารักว่า ถ้าชนะถ้วย VTV แล้วไม่ไปเล่น VNL เนี่ยนะ งั้นเชิญไปกินโจ๊กปลาให้อิ่มๆไปเลยค่ะ <laughs> คือเขาประชดแบบขำๆว่าระดับ VTV Cup น่ะยังเล็กนะจ๊ะ <laughs> แซวแรงแต่ตลกค่ะคอมเมนต์นี้ แอดให้ สิบ เต็ม สิบ เลย คอมเมนต์นี้นะคะมาจากคุณเทอังหวน เขาบอกว่าชุด VNL ของไทยเนี่ย มีผู้เล่นในตำแหน่ง โอ เอช หรือหัวเสาน้อยมาก เพราะงั้นการเรียกพี่ดาวกัตติกากลับมาก็ถือว่าเหมาะสมสุดๆแล้ว เอาจริงนะคะ แอดก็เห็นด้วยเลย เพราะตำแหน่ง โอ เอช ต้องใช้ทั้งพลัง ทั้งประสบการณ์ แล้วพี่ดาวก็เป็นคนที่รับแรงกดดันได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยด้วย การมีเธออยู่ในทีมน่าจะช่วยทีมชาติไทยในสัปดาห์ สาม ได้แน่นอนค่ะ อุ๊ย คอมเมนต์นี้มาจากคุณฮุยเวียนค่ะ เขาแอบประชดแบบแสบๆคันๆเลยนะ บอกว่า รายการ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องให้เด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด เล่นสิ จะส่งพวก ยู สามสิบเอ็ด มาทำไมอ่ะ หรือว่ามาเอาแต่ชื่อเสียง <laughs> โอ้ย ฟังแล้วก็แอบอมยิ้มเลยค่ะ คือถึงจะประชด แต่ก็เป็นมุมมองที่แฟนหลายคนแอบสงสัยจริงๆนะคะ เพราะว่าความจริงนั้นทางเวียดนามเองเขาขอร้องเลยแหละ ให้ไทยเรานะ ส่งตัว VNL มาโชว์ด้วยประมาณนี้ <laughs> อุ๊ย คนนี้น่ารักมากเลยค่ะ คุณมินนุยเยนเขามาถามแบบสงสัยนิดๆว่า เอ๊ะ VNL สัปดาห์ที่ สาม เริ่มวันไหนหรอทุกคนนะ แล้วคุณเหาเหาก็รีบมาตอบแบบสายเมาส์ทันทีว่า พรุ่งนี้จ้า เตรียมตัวดูได้เลยนะ แอบชอบจังเลยค่ะบรรยากาศคอมเมนต์แบบนี้ มันดูอบอุ่นแล้วก็แฟนวอลเลย์เวียดนามเขาอินกันจริงๆนะ เหมือนทุกคนช่วยกันอัปเดตข่าวตอบกันน่ารักมากเลย โอ้ย คุณทันพีวีคนนี้นะคะ เขาบอกว่าหวังว่าไทยจะแพ้รวดใน VNL สัปดาห์ที่ สาม เลยนะ แถมยังขอให้เกาหลีใต้ชนะให้ได้สักหนึ่งนัด แล้วก็ปิดท้ายด้วยบอกว่า ขอให้สาวเซอร์เบียชนะอีก สอง แมตช์พอค่ะ แค่นี้ก็สวยจบ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แต่ละคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม บอกเลยว่า หลากรสหลากอารมณ์สุดๆไปเลยเนาะ บางคนก็แซว บางคนก็ห่วง บางคนก็ไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ แต่สุดท้าย แอดก็เชื่อว่า ทุกคนติดตามทีมไทย และพี่ดาวกัตติกาอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ ไม่งั้นคงไม่วิเคราะห์กันละเอียดยิบขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วคุณล่ะคะ คิดยังไงกับการกลับมาของกัตติกาแก้วพิน ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งนี้ ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แอดจะรออ่านเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังไว้ด้วยนะ เพราะเราจะพาเพื่อนๆ ไปติดขอบสนามทั้งไทย เวียดนาม และเวทีระดับโลกทุกสัปดาห์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย